อืม แล้วแล้วพ่อใหญ่ บ่ยากกันมาที่แล้ว ครับแล้วแล้วครับ แล้วแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องนะครับ บ้านภูเขาเงินนะครับ ที่เอินใส่เอินหา โชคประดิษฐ์ฟาร์ม มาผสมพันธุ์นอกสถานที่นะครับ เจ้าวิโก้นะครับ จากโชคประดิษฐ์ฟาร์มนะครับ มาผสมพันธุ์นอกสถานที่ นะครับขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับผู้ใหญ่ทั้ง บ้านภูเขาเงินนะครับ ตำบลเจียดนะครับอำเภอเขมราฐนะครับ ที่เอินใส่เอินหาโชคประดิษฐ์ฟาร์มนะครับ ผมเองนะครับ ได้พาตัวผู้มาหา หอดเทือนหอดซ่านนะครับพี่น้องสนอกสนใจ อยากสิได้ พอพันธุ์นะครับ ติดต่อที่โชคประดิษฐ์ฟาร์มนะครับ ตัวนี้คือเจ้าวิโก้นะครับ ประจำอยู่โชคประดิษฐ์ฟาร์มนะครับ ติดต่อหาได้นะครับ อยากสิได้ พอพันธุ์นะครับ มาผสมพันธุ์นอกสถานที่ ก็ติดต่อได้ครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก ห้า สาม สอง สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด นะครับ พี่น้อง อาสามารถนะครับเข้าไปเบิ่งใน YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าโชคประดิษฐ์ฟาร์มนะครับ จะเห็นคลิปผมทั้งเบิร์ดอยู่ในหันนะครับเนาะ ครับ เข้าไปใน ช่อง YouTube นะครับ พิมพ์คำว่า โชคประดิษฐ์ฟาร์มนะครับ ก็จะเห็นคลิปผมเห็นเบอร์โทรผมอยู่ในหันนะครับเนาะ พี่น้องติดต่อเบิ่ง ทางเฟซก็ได้นะครับทาง YouTube ก็ได้นะครับก็ขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อใหญ่ทั้ง บ้านภูเขาเงินนะครับตำบลเจียดอำเภอเขมราฐนะครับ ที่เอินใส่เอินหา โชคประดิษฐ์ฟาร์มนะครับ มาผสมพันธุ์นอกสถานที่ ตอนนี้ก็ ถือว่าแล้วแล้วนะครับ ตัวแม่ก็มีอาการนะครับ มีอาการ ต้องหางกงหลังกงแบบนี้นะครับถ้าว่ามีอาการแบบนี้นะครับ ผมเองจะ เบิ้ลให้อีกเทื่อสองนะครับถามว่าแม่ออกอาการแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าพ่อนะครับ ครับถือว่า จังเติบนะครับ ครับ ครับมื้อนี้นะครับเนาะก็ขอบคุณขอบคุณเด้อสำหรับพ่อใหญ่ ที่เอินใส่เอินหา ครับโชคประดิษฐ์ฟาร์ม มาผสมพันธุ์นอกสถานที่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ พอเป็นกำลังใจคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม พ่อใหญ่ตักน้ำให้ผมหน่อยคูหนึ่ง